แล้วเรามาเปิดตัวโปรแกรมกันนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่า เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถเปิดใช้งานโปรแกรมโอนย้ายได้ตามปกตินะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการนะคะ ที่ได้ทำการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น โปรแกรมบันทึกข้อมูลใบแนบภงด1353ภพ30หรือโปรแกรมโอนย้ายข้อมูลใบแนบภงด1353นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วดาวน์โหลดเรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่พอเปิดโปรแกรมออกมาเนี่ยมันมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ หมายความว่า ในโปรแกรมเนี่ยมีบางตัวที่ไม่สมบูรณ์นะคะ อาจจะมี pop-up เป็นข้อความนี้เลย หรือไม่ก็คล้ายๆแบบนี้นี่แหละค่ะนะก็แสดงว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติแล้วแหละ แล้วก็เลยต้องทำการแก้ไขนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการแก้ไขกันนะคะ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกติไปดูกันค่ะ อันดับแรกเนี่ยให้เราไปเช็คก่อนนะคะว่าเครื่องคอมของเราเนี่ย เป็นระบบปฏิบัติการอะไรเวอร์ชั่นไหนนะคะ วิธีการเช็คก็คือมาที่ตัวนี้นะคะ ตัว Windows ตรงนี้ตรง Start นะคะ จากนั้นมาตรง Setting นะคะ แล้วก็มาตรง System ค่ะ ตรงระบบ แล้วดึงลงมาด้านล่างนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ About หรือเกี่ยวกับนะคะ นี่คือข้อมูล ระบบปฏิบัติการของเรานะคะ อย่างของพี่นุชนี่ก็จะเป็น Windows 10 Pro นะคะ อันนี้คือเรารู้เบื้องต้นแล้วว่าเครื่องของเรานี่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows อะไรนะคะ 7 8 10 อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค จากนั้นค่ะ ปิดตรงนี้ออก ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ให้ไปหาตำแหน่งที่เราติดตั้งตัวโปรแกรมก่อน โดยปกติส่วนใหญ่เลยนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดโปรแกรมจาก สรรพากรนะคะ โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่ไดรฟ์ C นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปอยู่ที่ Program Files หรือ Program Files x86 นะคะ ถ้ามี Program Files ตัวเดียวก็คือจะอยู่ใน Program Files ตัวเดียว แต่ถ้าเครื่องไหนเป็น 64 บิตนะคะ มันจะมี Program Files x86 โปรแกรมก็จะอยู่ใน Program Files x86 นี่แหละค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะคะ แล้วก็ไปหาตัว RDInet จากนั้นก็จะมีชื่อโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมา แล้วเราก็ไปคลิกตัวโปรแกรมที่มีปัญหานะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะที่โปรแกรมที่มีปัญหาก็คือตัวโปรแกรมโอนย้ายนี่แหละค่ะ ที่จะมีตัว underscore แล้วก็มี trn ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวโปรแกรมโอนย้ายที่มีปัญหา pop up ขึ้นมาว่า โปรแกรมไม่สมบูรณ์ซะส่วนใหญ่เลยนะคะ คราวนี้เราก็คลิกไปที่ตัวโปรแกรมที่มีปัญหา จากนั้นมาดูช่องนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ช่องนี้นะคะ ให้คลิกเข้าไป นี่คือ ตำแหน่งที่ติดตั้งโปรแกรมไว้นะคะ ก็คือได้ C Program Files x86 RDInet PND 1 PRN อะไรนี้ คลิกเข้ามาตรงนี้แล้วก็คลิกขวา Copy นะคะ จากนั้นปิดออกค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะคะ ตรง Start Window ตัวนี้ ข้างๆปุ่ม Start จะเห็นแว่นขยายอยู่ เราก็ไปคลิกตรงแว่นขยาย แล้วก็พิมพ์คำว่า cmd นะคะ จากนั้น มาคลิกตรงคำว่า run administrator นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เครื่องก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ จากนั้นนะคะให้พิมพ์คำว่า cd นะ แล้วก็กด space bar หนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกขวา เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ คลิกขวา นะคะ แล้วก็ paste นะ พอคลิก paste นะคะ ชื่อโปรแกรมที่เรา copy เมื่อกี้ มันก็จะวิ่งมาเห็นไหมคะ ได้ C Program Files x86 RDInet PND 1 PRN นะคะ จากนั้น enter ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า reg นะคะ แล้วก็ขีดตรงกลาง lib ตามนี้นะคะ แล้วก็ enter ค่ะ คลิกโอเคหรือคลิก enter จนกว่ามันจะหมด pop up แบบนี้ขึ้นมานะคะก็คลิกไปเรื่อยๆ อันนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ ถ้าหมดแล้วเครื่องก็จะนิ่งไป จากนั้นนะคะ ปิดตัวนี้ออกไปเลย แล้วเรามาเปิดตัวโปรแกรมกันนะคะ ว่าใช้ได้หรือเปล่า ของพี่นุชก็จะอยู่ในไดรฟ์ C นะคะ อยู่ในโฟลเดอร์ แล้วก็อยู่ที่ไดรฟ์ C Program Files x86 นะคะ แล้วก็ RDInet นะแล้วก็จะเป็นเนี่ยตัวนี้ PND 1 PRN นะคะ จากนั้นมาตรงนี้เลยค่ะ ตัวไอคอนนี้นะ ตัวไอคอนสีลักษณะแบบนี้นะคะ เขียวๆแบบนี้ขาวๆเขียวๆเนาะ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถเปิดใช้งานโปรแกรมโอนย้ายได้ตามปกตินะคะ ถ้าเป็นโปรแกรมตัวอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวโปรแกรมโอนย้ายก็แก้ไขแบบเดียวกันนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ